ไม่เคยเห็นมันวาร์ปนะ
ไม่มันเวลาเรากับไฟมันกระพริบอะมันจะพึบ
ก็สั่นซื้อเกลือหรือ
ไฟ
เข้ามา
กับดักหมีว่ะ มันหยุดผีได้อะ
โอ้ยแม่พวก
น่าจะเพราะ
เอียงเอากับดักมีเล็กไปกันหินเนี่ย
แม่น
หรือเชื่อ
มันบอกว่าหยุดผีได้มันบอกหยุดผีได้อะไอ้วันละงานมึง
มาหนามีมีแต่มีสามชั้นปะถ้าจะมาผิด
มัธยมไม่ทราบวันที่
ปีหนึ่งสิบนะ
ตีหนึ่งสิบนาที ห้องบาสมีอะไรไหม
ห้อง
เสียงเสียงเสียงอยู่ไหนวะ
ไปคิวกลับ
เอาออกไปเลย
ห้องสมุด สุทรศาสตร์
เสียงอยู่ไหน ทำไมเสียงอะไรมันเดินวะ
นี่
เฮล
แค่โวยวายที่อยู่ใกล้กัน
เอาไว้ที่ไหน
อยู่ทางล่าง
ชั้นหนึ่ง
อืม
เนี่ย
นั่นเลย
ไปว่าไปไปไป
คิวคิวอีกฝั่งหนึ่งคิว <laughs> โอ้โหมองตะเวนเลย
เออว่าเห็น
What
ไม่อะทำไมไม่เป็นเนี่ย
ไป
น่าเสียงเหมือนอะไรขูดรืบไป
เฮ้ย
หรือมันอยู่ด้านหลัง
ใช่
มันขูดอะไรแถวนี้ปะ
ตัว
เสียงนาย
<laughs> โอ้ยเชี่ยเออไม่เราต้องล่อมันออกมานะถ้าจะเข้าไปมันมีของข้างในไหม เขายังโทษละมั้งเขาลอยลังเฮ้ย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 
อันอันนั้นช่องไว้ปุ๊บ
รู้อยู่
ตาย
สี่เหลี่ยมเออเอออะไรวะ
มัน
สามเหลี่ยมเท่ากับสอง
มันบ่ตกใจเลย ดีแล้วเอ้ยไอ้บอลมันมี
บอกไอ้เบิ่งกันดีเยี่ยม
เฮ้ย
อุ้ย
โอ้โหมาเร็วมาเร็ว
เอาไป
รีบวิ่งหามันมันมันมองอยู่มันมองอยู่
อยู่ตรงไหน
วิ่งเฮ้ย เกือบเกือบเกือบได้อยู่เราไกลกว่ามัน
ไอ้บอลตัวเนี้ย
อยู่ไหนกัน
ข้างนอก
อยู่หน้าโรงเรียน
เอ้าไปด้านนอกกันแล้วเหรอ
ไม่รู้เดินมา
ไม่รู้ ถอยหลังอย่างเดียว
คิวไปคิวที่ไหน
บออีกคนนึงไอ้บอลหลัง
ตัวไหนบอล
ไหนโอเชีย
ไปยืดดับไปยืดดับ
ไฟมากำลังดับโอเชียลองปิดดิลองปิดดิ
กุญแจนี่ไม่ต้องเปิดใส่อะไรมาบอล
อะไรทำอะไรกัน
ถ้าว่ากุญแจต้องใส่อีก
คือไม่กลัวอยู่ด้านข้างเหรอ
ไม่อะใส่ว่าไหนทั้งสาม
ไม่มันต้องเล่นมุมอย่างนี้เนี่ยมันต้องเนี่ยมามุมอย่างเงี้ยแล้วมองเออมองไง <laughs> มองคนละทาง อย่างน้อยก็ถ้ามัน teleport มาก็แล้วคิดว่ามองอย่างตรงนี้ตรงนี้กลางกำแพงว่ามันอะ
อ๋อ
หน้าคิดแม่งหลอนกว่ารูปปั้นอีก
ว่ามันวาของกันนั่งอยู่ตรง
อ่ะมันเปิดประตู
เล่นแล้ว
โอ้ชิตไฟไฟมาดับ
ไม่ต้องไม่ต้อง
<gasps> เกือบ
เบิดเบิด
จะเคี้ยวยางเขาหามันเพื่อ
ถูกแล้ว
ออกมาเร็ว ออกมาข้างนอก
ไอ้พวกหลังไอ้พวก
กูสองอะไรวะ
ฮะ
ตรงนี้
อยู่ไหน สอง
ยากละไอ้เหี้ย
กูส่องไฟว่าไหนคอยเบิ่งไหนวะมาคอยเบิ่งปริศนามัน
ตกใจที่คิววิ่งพุ่งออกไป
เออคิ้วเข้าไปเพื่ออย่างวะ
ว่า
น่ะบจะใส่ฟิวไว้ไหนบ
ทางนี้เด้ไอ้วัด
เอ้า
ของฟิวตัว
อันนี้
ไอ้วัดว่าคือของมันอยู่ไหน
มันหนาเป็นผีเลย
อ้าวชี้
อ่า
มาที่เรา
ทาง
เฮ้ย พี่วัด
เสียงเดินอยู่ไหน
พี่วัดพี่วัด
ล้างล้างนู่นล้าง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  บริเวณฟิวจะกันไปบน
รีไป
อ๋อต้องใส่ฟิวก่อนต้องใส่ฟิวก่อนถึงจะเห็นรหัสผ่านได้
เรียกเรียก
ต้องใส่ที่สองอ่านไหมว่าไปหาที่มัน
ไม่ได้กุญแจอ๋อนี่กุญแจบนนี่ป่ะ มันมาทีมยังไงนี่วะ
ไอ้น้อยจะยิงลงสิ
ไม่ต้องงงโยกุญแจยังไม่โยงสิ
ไอ้พวกมันเขาก็ต้องคิดอย่างดอก
เฮ้ย
จะกดทำไมล่ะไอ้พวกเอ้ย
คิวถอยถอยถอย
แล้วคือมัดเดินมาพอดีนะ
เฮ้ย
ไม่ได้กด
อ๋อเอ้ย
ตกลง
เฮ้ย
ถอยมาถอยมาถอยมาถอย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 อุ้ย
นานนาน
เออกดได้ป่ะ
หรือต้องกดสีเขียวโมเมนต์นะ
เอาลีก่อนเลย
กดเบอร์นี้
อ๋อ
อ๋อไม่สีเขียว
โอ้โห
เกือบเกือบละ
มาเกิดว่าอยู่
ไอ้พวกดีดิไอ้พวกดี
เฮ้ย
ไอ้คิวก่อนหันหลัง
เฮ้ย อ่ะเสีย double kill
ที่หลัง
รอ
เอาเวละ
เฮ้ยเฮ้ยพี่บอลพี่บอลไปแล้ว
ไอ้บอลมันคือไอ้บอลไอ้บอล
คิวอ๋อโบอยู่เลย
แรงใส่ไอ้บอลเหรอเอาไอ้บอลไอ้บอล
สามไอ้บอลอยู่ไหน
ชิบหายแล้วแบกกันกันหมด
ไอ้บอลทางตัน
ไอ้บอลอยู่ไหนบอลไอ้บอลอยู่ไหน
ชั้นสองชั้นสอง
เบอร์ดาวเบอร์ดาว
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมเจออะไรตรงนี้ด้วย
คือ มันอยู่ตรงไหนพบอยู่ชั้นไหน
เอ่อตรงห้องตรงหน้าบันได
ก็ห้องที่เราเคย
ก็หันดูตรงขอบ
บทเข้ามาข้างในแล้วบท
เนี่ยขอบแล้ว
ผมกดดัน
อ๋อเนี่ยกุญแจที่โบทิ้ง
อ้าว
เปิดได้ป่ะ
ไปไปออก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 ปิดประตูปิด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 
อ๋อแล้วก็ใส่ไอ้แว่นนี้
แว่นไอ้บอล
เออเออเรียนเรียนเรียน
ตอนนี้
ถ้าถ้าคิดมันใจก็หนึ่งไปเลย
อยู่ชั้นสองแมน
สองตรง
อยู่กับ
คุณไม่มีสิทธิ์ที่จะเข้ามามัธยมนี้
นี่ยังห้าเลยวะ พบทำไมพบเอวอ่อนอย่างนั้นอ่ะ
ไปบอลไปไป
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เอว
อย่าเพิ่งเปิดสำเนียงห้านะ
เออมันจะจำสแกน
เจ้าของ
พบพบเปิดให้หน่อยดิพบเปิดให้หน่อยดิ
เฮ้ย
นั่นไงว่าละ
โอเคเอามาแล้ว
โอเคโอเคโอเคไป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  อย่ากระพริบนะ
อย่ามา
พบเตรียมปีกกระปูปีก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 กระกูอะไรล่ะ
บอลเดี๋ยวบอลปิดประตูให้
ค่อยปีกค่อยปีก ค่อยมาดับ
ไปไปไปบอลไป
อะไร
โอเค
เมื่อกี้เห็นขึ้นมานึกว่าให้วิ่งหนีอะไร
เขาทางเขาทางหนีแล้ว
เอ้าแล้วเราเข้ามาได้ไง
เออเราเข้ามาทำไมวะ
เราเข้ามาได้ไงถ้าเราออกเงี้ย
ใช่ไหมเจ๊
โอ้ย
เล่นอีกแล้วเหรอเนี่ย